โรงเรียนอนุบาลขวัญรัตน์
ขวัญรัตน์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการปลูกฝังวินัยของเด็กๆ นั่นคือการแปรงฟันหลังอาหารกลางวันค่ะ หลังจากอิ่มอร่อยกับมื้อกลางวัน เด็กๆ ต่างรู้หน้าที่ของตัวเอง แต่ละคนหยิบแปรงสีฟันของตัวเองออกมาจากกล่องอย่างคล่องแคล่ว บางคนบีบยาสีฟันเองได้แล้ว บางคนยังต้องให้คุณครูช่วยนิดหน่อย แต่สิ่งที่น่ารักที่สุด คือความตั้งใจจริงของทุกคนค่ะ การแปรงฟันไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพช่องปาก แต่ยังฝึกให้เด็กๆ มีวินัย รู้จักการดูแลตัวเอง ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กผ่านการจับแปรง ควบคุมทิศทาง เรียนรู้ลำดับขั้นตอน และมีความภาคภูมิใจเล็กๆ ทุกครั้งที่ทำสำเร็จด้วยตัวเอง สำหรับเด็กๆแล้ว นี่คืออีกหนึ่งก้าวของการเติบโตที่สำคัญค่ะ ที่อนุบาลขวัญรัตน์เราปล่อยให้เด็กได้เรียนรู้จากสิ่งรอบตัว และเติบโตไปพร้อมกับความเข้าใจ อบอุ่น และมีความสุขในทุกวันค่ะ
เอ๊ะ